ไปพุ่นนะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับสองสัตว์นีป่า เมื่อนี้เราสิไปส่งเขาที่ว่าเขาจะมาดู
เขาซื้อน้ำมันมาให้นะคนเฮ้ย
เขาสิไปส่งเขาที่ว่าเขาจะมามาไทยลานมันให้พญาจ่อยเนาะ เมื่อนี้ก็ไปกับประมาณบ่ายโมงแล้วพี่น้องก็เจ้าก็สิหิวข้าวคักแล้วเนาะ
ไม่ได้กินข้าวแซ่บไม่ได้กินข้าวแซ่บ
เพื่อเฮาอัน เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พญาจ่อยก็เป็นคนขับรถพี่น้องเอ้ยสนิทเป็นคนถ่ายกดแบบ หากำลังไปพี่น้องเอ้ย
จากสวนของเขาไทยนะครับอันนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลหนึ่งพญาจ่อยว่าจากเฮือนเฮากับอันสวนบอกเขาเจ้าไทยเนาะ กิโลหนึ่งก็ไกลเติบแล้วนะพ่อ
อ่า
บัดยามมันยามฝนตกแท้นี่สิไปยากพี่น้อง ไปได้ก็คือย่างไปเนาะสิไปขี่รถเนี่ยไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ยามแล้งน่ะสิไปง่ายในจักหน่อยยามแล้ง แต่ยามฝนไปบ่ง่ายเลยอีพอบัดปีหน้าเนี่ยเฮาสิคนมันเนี่ยต้อง ต้องขุดดินใส่แล้วเทียเนี่ยเนาะ
อ๋อครับ
ถ้าสามารถไปบ่ได้แล้วมันหนัก ว่าวเผื่อไว้ก่อนนะพี่น้อง คิดไว้ก่อนบ่ทางมันบ่ดีเนาะ ตอนนี้กำลังสิลงหวยพี่น้องเลย นี่ <coughs> โอ้ยมันเข้าคาหางใหม่ตัวนี้ ต้องขุดลงอีกนะพอตะฝั่งหวยเนาะ มันจ้อมโพด เร่งเลย นี่พี่น้องบ่อนพญาจ้อยเพิ่นสิมาปลูกมันพี่น้องเลย ก็บ่ได้กว้างบ่ได้พี่น้อง อันนี้เพิ่นไทยให้ มามาแต่สีขาวว่าสั้นเนาะพี่น้องน้องยอด น้องยอดมาซอยพอน้องอเนยน้องยอดกับพ่อพี่น้องเลย เพิ่นมาซอยพอน้องอเนยมุงหลังคาเฮือนพี่น้อง นี่นี่นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อไม้อยู่เนาะ เพิ่นสิมุงหลังคา พอน้องเนย แนวมุงได้แล้วบ่ ฮะแนวมุงได้แล้ว
ฮะ
แนวมุงได้แล้วบ่
ยัง
ยังเพิ่นได้
โทรโลดเสียวในมุงนะ วัดไอ้ยังเท
กุบกุบไปแล้วผู้ผู้ผู้กุบวิ่ง
เอามันส่งรถมุงได้บ่ดิ เอาได้บินนะดิ
เออนี่พอพอน้องดำขึ้นแล้วพี่น้องพอน้องดำขึ้นไปปีน
ตัวนั้นเท่าไอ้ เออตัวนั้นมันยาว
พอน้องดำเพิ่นมาเฮ็ดซอยพอน้องอเนยพี่น้องเอ้ย
เท่าไรเอาบ้านนะ
จะแทกมนุษย์หรือเปล่า
จากกัน ก็เสาออกมาเท่าไรนะส่ง
เอาสีเยินๆไปเนี่ยเด้อ
เออเท่าไรส่งออกมา
<laughs> เอาสีเยินๆน้ำเด้อ
เออจากข้าว
เฮาสิเอาอยู่ อืม
นี่นะมันถึงบ่ได้
บักข้าวพี่น้องเอ๋ย มาพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็นั่งอยู่ห่มม่วงพี่น้อง เฮานั่งอยู่ห่มม่วงตั้งไหนเฮาก็สิกินน้ำบักพร้าวพี่น้องเอ๋ย พอน้ำบักพร้าวอันเห็นอยู่ในเตียงนี่สองลูกจะบอกหงงานคนท้องกับประจักษ์เนาะพี่น้องแต่ก็คนท้องคนใส่กับบ่ฮู้แหละสิกินกับน้องหนักหน่อยหนึง ขอกินอยากกินแห้ง มันเป็นพวนๆท้อง แบบอากาศมันร้อนนะพี่น้องอากาศมันร้อนแบบซะนี่แบบไปกินนั่น ไปกินเกลือกับอัน กับหมักม่วง แดดแดดเล่งหน้ามาสั่น อ่าพี่น้องน้องนัดผ่าหมักผ้าวัน
สบายดีพี่น้อง
ผ่าหมักผ้ากินยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเลย นี่
กะเซียวๆคือกันได้นี่พี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อสนี่บ่บ่แถมเด้อมือมือนี่บ่เอาสนี่บ่เอามือ เอาแต่บักพร้าวอย่างเดียว แต่มือบ่เอา
ระวังระวังอยู่นี่พี่น้อง
แต่น้องนัดคือผ่าบักพร้าวเป็นเนาะ เนี่ยพี่น้องคันนางผ่าแบบนั้นก็คือโจกได้เลยได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ข้าวผ้ากับข้าวนะบ่
อื ม
อันนี้สูตรของตัวเองพี่น้องบ่ได้มาแต่ไสดอก
พอไปอันไปผ่าคายแล้วน้องนัดเขาไปผ่าคาย เขาไปผ่าคายซาซาแบบนี้นะเขาไปก่อนนะลูกค้ามันน้องนัดเลย
แม่นนั่นแหละ
โอ
โกโก้
้ เฮ้ยเอาน้ำออกก่อนเฮ้ย
บายดีปลาลุงไว้ไว้บายดีปลาลุงไว้ไว้อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เอาน้ำออกก่อน
อย่าออก
เอาน้ำออกน้ำมันเหี่ย เฮ้ยไฟมาจากจริงๆพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
โอ้
ป้ากินน้ำเด้อ
ถือได้เลยถือเริ่มกิน
ฮะ
โอ้ เทเลยจ้า
พอดีออก
บอกซาดีกว่าบ่ได้กินแต่ว่า
ว่าอีกจะซื้อ
โอ้น้องอันนี้เองถือแก้วมาเลยถือจอกมาเลย
ไปจะหาจะกิน
ตะกี้ตอนเป็นตอนเป็นสาวตอนเป็นวัยรุ่นนะคะไปกินอยู่บ้านนาโมงได้มะพร้าว
แล้วไหน
บ้านนาโมงลาย
ต้นมันก็ยังมีอยู่
แมนเขาสิเขาไปกินอยู่บ้านนาโมง ไปกินไปกับซ้ำใหญ่ๆเลยเทใส่กับซ้ำเขาเอาลงมาเป็นแซงเป็นแซงพี่น้องเลย
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
อ่า
ข้าวไว้ก่อน
ยับออกยับออกไปนี่ เออเออจะไปชกนะพุทธิพาด
บริโภค
กล้วยไหมจะไปชก
นี่นี่
ปลามีดมาปลามีดไม่เลยลูก
นี่นี่
เอามือออกก่อน
เออไปเอาอันนั้นบวงบวง
อะไร
โอ้
<laughs> ออกออกย้ำออก
ลืมแค่นั้น เนยเอ้ยอย่าบอกแน่เชียวเด้
พี่มานั่งน้ำป้าพี่ เฮ้ย
ขนาดเท้าพันข้อไปเสียจังได
<laughs> ประมาณแต่สิกินบักผ้าไปไปพันข้อลานใช่ปะเฮ้ยน้องอันเนยอย่าสู้นกล้องนะกว่า
อย่าพาอีกอย่าพาไป
ตอนนี้นั่งกำลังผ่าพี่น้อง ตอนนี้คนหุ่มกินกำลังเต็มอยู่ ตอนนี้ไล่เด็กๆออกก่อนย่านหัวเด็กๆขาด <laughs> เบิ่งผ้าพยายจ้อยแล้วนะย่านหัวเด็กๆขาดพี่น้องเอ้ย นี่น้องพ่อน้องยอดกับน้องยอดพี่น้องเอ้ย มาเหตุเทือนซอยแม่น้องอเนยเนาะ แม่น้องอเนยกะ เอิ้นมาซอย ซอยแรกก็สิไปกัน ตัดพื้นตัดอันยังนำซอยกันพี่น้องเอ้ยซอยกันกับแม่น้องอเนยฮะแหละ นี่น้องยอดก็ซอยพ่อพอไปตั้งแรกก็ซอยพ่อพี่น้องเอ้ย ไม่กินหน่อย ไม่ได้กินช้ำเลย
นอกนอกจะจะบ้า
โอ้โอ้โหน้องนาเจ้าสิเทศถิ่มพี่น้องเอ้ย น้ำซองหน่วย
อืมสุดยอด
สีมึงดูน้องนาดน้ำมันหวานอยู่บ่ นี่
เอาสิผสมกับปลาน้ำตาลลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง
น้องนาดมีการผสมน้ำมะพร้าวอีกน้องเลย
โอ้ย ผงของตาแล้วก็
<laughs> มาครับอย่าเข้าไปใกล้เด้อครับ
มาใกล้เด้
น้องอันนี้ไม่ป้าซีมึงน้องแซ่บบ่น้องอันนี้
อ อย่าเข้ามาใกล้ยังว่า
หืม
คือพันบ่เป็นเนาะพี่น้องบัด แล้วก็ อย่าบอกเลยอย่าเล่นเข้ามาเด้อ
แดงคือจะแซ่บขากเนาะหมอเสแดงเนาะโอ้ <laughs>
เออเดี๋ยวข้ามากินน้ำให้ไปเลย
มาเด้อเขียว เอ้ยแม่น้องอเนยกับพี่น้องจะได้กินก่อนคนท้องสิบาปนะ
ฮะ เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใด หาเอาออกบ่ บ่ อันนี้หาบุกตา
บวงไพ่เป็นหนึ่งนักถูกบวงไพ่
เอ้าพยาสองโคตรแซ่บ
มาแล้ว ป้าน้องนัดเห็นยังอะ
น้ำมะพร้าวผสมน้ำเคี้ยวพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำตาลลงหน่อยหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อแต่งอยู่
เป็นสีเขียวอำลำเลย
น่ากินบ่พี่น้อง
อยากให้ยาย
<laughs> หมอ น้องดำอยากกินลายแม่นบ่ <laughs> น้องอเนยในสายหงน้องอเนย
น้องอันนี้ก็ยังบ่ได้น้องอันนี้ก็ยังบ่มีโอ
ยังโทรศัพท์ไปกินเขาไม่ออกมันไม่กันเอาไปอันนี้กินข้าวถั่วงอกถั่วงอกถั่วงอกยกออกมาเลย
เฮ้ยจือเมียนสูตรนี่แซ่บขนาด
แซ่บบ่
อ่ะ
สูตรอร่อยเยี่ยมยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย
ใจเลยเลยค่ะ คันคันไปบ้านอ่ะแบบบ่สี จังได้กะสูตรนี้แหละ
ไก่ดอกนางดำผลไปดู
ไปหมู่บ้านนี่ละบ้า
วะ
แนวความอันเนี่ย
มาเยี่ยมข้างล่าง
แซ่บบ่ดำ
สองหมาก
แซ่บได้สะดีเคยกินบ่มากินไหม
บ่บ่เคยกินสักเทื่อ
เฮาผู้ใหญ่นะกินอยู่โอโลดเฮาผู้ใหญ่นะ
ไปพี่น้อง อาพายุข่าวพี่น้องเอ้ย
ลองญาติจอก
อ่ะลองยกนะคะลมกำลังลมเวทเวทเนี่ย
พ้นสิตก จะมีพ้นได้ในเตรียมเลยสอบถามต้นนะหมอ
คนแนมไปไปดูเขาเห็นยังอะนะ
พ้นมาแห้งไหม
ขนาดวะ กำลังสิยกโอเลย ยกโอนี่ไม่ได้นะเธอ
ป้าฝนมันสิตกมาแล้วบ่นี่
สอบถามฉันโตได้เฮ้ย
ตั้งมีอยู่ เตรียม
ข้าดอกวัดเพิ่นก็อันปกแล้วอ่ะ
ทำยอดเอารถไฟมาไหวพี่เด้อเมื่อขี่รถจักรเมื่อ
เห็นปกเลยเด้ เห็นเอาผ้าตังปกวัด
เนยกินไม่ไหวล่ะ
โอ้ยมันยังบ่ตกดอกเมื่อ มีช่องโง่หรือว่าเนี่ย มันหักโค้งเลยนะ
ยังอึ่งบ่
ว่าอึ่งล่างมันตกแห้ง
อะไรนะ
อึ่งออกได้
ก้มกำลังแจะ
อันเดียวค่ะ
ปาดโต
ดีแล้วเอง
มาพี่น้องพ้นสิมาเลยพี่น้องคนในลม ลมพัดวีวี
อร่อย
น้องยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่งานที่อยู่
ยังงัดบักพร้าวต่อพี่น้องเอ้ยสนี่บ่ยอม สนี่ก็มางัดงัดแบบเป็นตอนมันอืม
กินแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย
ทั้งมันทั้งข้าวเนาะ
เด็กรักเราอย่าลงด
อืม ลมีฮะ
โกโกวาทำไงคนเท่
ลมแห้งเนาะ
อายุสี่แล้ว
อายุสิขาวคลิปนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง
หากเพื่อนผักส้มช่องดังๆนั่นแหละปะลุงขอบคุณลุงนา
สบายดีพี่น้อง
แต่ก็แบบสบายดี